หมอสนธิชัยอยู่ที่ไหน
อ๋อสวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะใจเย็นๆนะคะ
ไปตามมาคุยกันให้รู้เรื่อง
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวคุยกับพยาบาลนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ไม่ยอมไม่เย็นไปแล้วลูกฉันไปเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วใครจะรับผิดชอบ
คุยกับพี่ คุยกับพี่พยาบาลก่อนนะคะ
เป็นยังไงไปตามหมอพิชัยมา
ใจเย็นก่อนนะคะ คุณหมอมีคนไข้ตรวจอยู่ค่ะ
ไม่ลงไม่รอมาแล้วไปหาพอเลยไม่รอแล้ว
อ๋อโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกสาวผม
ใช่
คุณหมอทุกคนเนี่ยต้องรักษาจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าพูดกันไม่ให้เกียรติอย่างนี้เนี่ยผมว่าเชิญคุณกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อนดีกว่าไหมครับ
อ๋อไล่กันอย่างนี้เลยเหรอแสดงไม่รับผิดชอบใช่ไหมได้ ฉันจะไปฟ้องศาลให้หมอติดคุก ทุกคนต้องชดใช้ที่ทำให้ลูกฉันเป็นแบบนี้ ฉันจะเอาสิบล้าน
สิบล้าน
สิบล้านเนี่ยมันเป็นค่าที่ลูกฉันต้องทนทุกข์ทรมานร่างกายจิตใจ
คุณกะจะให้โรงพยาบาลล้มละลายเลยเหรอ ยังไงผมก็ยังยืนยันที่ สามแสน บาทครับ
แต่ฉันก็เอาสิบล้านบาทเหมือนกัน